เมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 21 เมษายน 2560 ภายในสนามกีฬาจังหวัดเตนิน ประเทศเวียดนาม โค้ชท็อป ดนัย ทิพย์เสถียร หัวหน้าผู้ฝึกสอน คุมทัพเดอะแรบบิทวีเมนบางกอกกล๊าสวีซี ลงทำการฝึกซ้อมเป็นครั้งแรก เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงเกมแรกพบแชมป์เก่าเจ้าภาพ เงินห่างคงเทือง ในวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน 2560 เวลา 19 นาฬิกา ในศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการ วีทีวี9 บินห์ดิน คัพ 2017 ที่จังหวัดเตนิน ประเทศเวียดนาม โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาทั้งสิ้นกว่า 1 ชั่วโมง 30 นาที
เรามาเพื่อเชียร์ทีมนี้ BG คือทีมของเราฟ้าฟ้าเฟี้ยวเฟี้ยวกระต่ายซ่า I love you จะเชียร์จะสู้ไปด้วยกัน จะสู้กับใครที่ไหน เอาเลยเท่าไรเท่ากัน เราพร้อมจะตามไปส่งเสียง I love you จะเชียร์จะสู้ไปด้วยกัน เรามาเพื่อ hey oh เพื่อ hey oh เพื่อ hey oh เพื่อ go team go เพื่อ yeah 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 กระต่ายกระโดดขึ้นฟ้า จับจับจับชูมือชูมือคว้าดาว go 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 ไปเลยไปให้สุดฟ้าจับจับจับเราจะไปด้วยกันนะ yeah.
วันนี้ก็เราซ้อมมื้อแรกนะครับที่ สนามแข่งขันสนามจริงก็ ให้นักกีฬาได้ปรับตัวแล้วก็เรื่องไฟของสนามแล้วก็สภาพสนามนะครับ ก็ พยายามจะให้ชินครับผม ก็สภาพสนามก็ดีครับไม่ร้อน <laughs> มีแอร์แล้วก็ความสว่างก็ดีครับ ก็หลังจากที่เรากลับจากสงกรานต์มาแล้วเราก็ซ้อมตลอดนะครับซ้อมด้วยกันมีทีมชาติที่ยังไม่ได้รวมตัวกันก็ได้ ซ้อมระบบทีม แค่2 วัน <laughs> เพิ่งมาถึงครับ